แต่ว่าพี่นี่บอกว่าพี่มืดเขาเป็นพ่อหนูแต่ว่าไม่ยอมนะ
เกิดมามีพ่อแบบนี้เศร้าเลยกู
สวัสดีครับ
พี่ดาวเรืองขอดูเดี๋ยวนี้
ไม่ดู ไม่
ดูนี่นะหนูว่าพี่ดาวเรืองชัวร์เลย
มึงลองดู มึงต้องเป็นพ่อนะ
มันทำหน้าลิงพร้อมกับอนาจารแม่ของหนูมันคือวัยรุ่นกับมันของแท้มันสะกิดที่ข้อมือของแม่หนูแล้วมันทำเสียงงื้อเงี้ยมันโหดมาก
โหดมากด้วย
ใช่ลุงบอกเลยว่ามันคือคนที่เลวที่สุดถึงมันอยู่ต่อหน้าหนูมันจะทำดีก็เถอะ
แสนสวยชาแนล
มิเกลทำอะไรอ่ะ
พี่บินนี่บอกว่าพี่คือพ่อของหนู
ฮะ ไม่ใช่แล้วไปเชื่อใครมาเนี่ย
พี่บินนี่บอกเพราะว่านามสกุลหนูเป็นแบบของพี่ พี่ชื่อมืดมัว
มืดมัวมัวปะล่ะมืดมัวปะล่ะ
หรือว่าพี่บินโดเป็นพ่อหนูเหรอ
ปีเตอร์ใช่ใช่ปีเตอร์ยอมรับเถอะ
มันเป็นพ่อหนู
เหลือเชื่อ
พี่บินนี่บอกหนูแบบนี้
เอาจริงๆนะอันนี้พูดให้ฟังเลยพี่บิลลี่นั่นแหละคือพ่อเราอันนี้ไม่ได้โกหกเลยเขาแค่ยอมรับไม่ได้ว่าเขามีลูก
คือพี่จะบอกความจริงกับเขาเลยเหรอ
บอกมาเลยยังไงเด็กสักวันหนึ่งอ่ะเด็กเขาก็ต้องรู้เว้ย
แต่
พี่บิลลี่คือพ่อเรา
เขายังไม่ถึงเวลาดิเขายังไม่อยากบอกอะดิ
จริง
แต่พี่บิลลี่บอกว่าพี่มืด
เรารู้จักอาแลปปะ
รู้จักนะ
นั่นน่ะแม่เรา
แม่หนูเหรอ
ถูก
อ๋อ
เขาแค่ไม่กล้าบอกความจริง
ทำไมเขาถึงไม่บอกเรางั้น
เรื่องมันยาว
หนูว่าอยู่
เห็นไหม
หนูว่าหนูเหมือน
เฮ้ยนี่เราหน้าคล้ายเหมือนกันนะคล้ายพ่อเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนพี่มืดเลย
จริงไม่เหมือนเลย
สักนิดนึง
เวลาเขาอยู่กับเราอ่ะเขาดูแลเราดีปะ
ดูแลดีนะมาประกันตัวหนูด้วย
ใช่เหรอโอ้โห แล้วอย่าไปบอกพ่อเราอ่ะ
เอออย่าไปบอกล่ะใช่ไหมเนี่ย
นะ
ลูกใครอ่ะ
ลูกพี่บินนะดิโอ้โหเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยโอ้โห
แต่เมื่อวานหนูก็เห็นอยู่กับพี่บินอยู่นะ
ก็ลูกกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว อย่าไปบอกพี่บิลลี่ล่ะ
ทำไมต้องไม่บอกล่ะต้องบอกสิ
ก็เขายังไม่อยากให้บอกไงความลับไปเนี่ยเอาความลับมาบอกเลยเนี่ย
ทำไมต้องโยนมาให้พี่มืดด้วย
เออโอ้นิสัยไม่ดีเลยคือโอ้เป็นพ่อภาษาอะไรวะเนี่ยโอ้ใส่ว่าเดี๋ยวไปสั่งสอนให้โคตรเศร้าเลยว่ะ
หรือว่าเขาไม่อยากมีหนูเป็นลูกเขาเหรอ
ไหนนามสกุลอะไรเนี่ยขอดูหน่อย
บัว แล้วพี่นี่บอกว่ามืดมัว
มืดมัวไม่ใช่มั้งมืดมิดหรือเปล่า
แต่ว่าพี่มืดเปลี่ยนนามสกุลก็เลยไม่อยากให้รู้
โอ้โหว่าแต่นามสกุลเราก็คุ้นๆนะคุ้นจัดเลยอ่ะ
แล้วนามสกุลไทยหนูนะแต่นามสกุลพี่บิลลี่ไม่ใช่แบบนี้
เขาเปลี่ยนนามสกุลนะดิ
เหมือนพี่มืดเลยเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนนี่ไม่ได้เปลี่ยนเราโดนหลอกมา
พี่นี่บอกว่าพี่มืดเขาเป็นพ่อหนูแต่ว่าไม่ยอมนะ
เกิดมามีพ่อแบบนี้เศร้าเลยกู เอาอย่างนี้ละกันอย่าคิดมากเลยเราอะลูกพี่บิลลี่แต่ถ้าไม่ใช่ลูกพี่บิลลี่จริงๆอะแล้วเราเจอพ่ออย่าไปเรียกว่าเขาว่าพ่อแล้วกัน
แต่ว่าหนูลูกใครอะ
ไอจอน
ไอจอนคือใคร
ทำอะไรวะ
ไม่ทำอะไรเพิ่งมาว่าไง
มึงไปฟักไข่แถวไหนมาปะเนี่ย
ทำไมวะทำไม
ดูดิ
น้องเขานามสกุลอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงลองดูหน่อยกูตาฝาดเหมือนกัน
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
กูตาฝาดเหมือนกันว่ะ
หนูรู้ใครนะ
หนูรู้เหรอหนูรู้เหรอ
หนูไม่รู้ หนูก็เลยต้องตามหา
แต่ถ้าหนูเจออ่ะหนูจะบอกเขาว่าอะไร
หนูก็จะไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นหนูอยากมีพ่อบ้าง
แล้วถ้าไม่เจอหนูไม่หาพ่อบุญธรรมแทนหรอหรือหนูอยากได้พ่อแท้ๆมากกว่า
อยากได้พ่อหนูเพราะว่าพ่อหนูให้รถหนูให้กุญแจด้วยหนูด้วยแต่พ่อหนูไม่ยอมบอกว่าพ่อหนูคือคนไหน ถ้าเขาไม่ให้อะไรหนูนี้หนูให้หาพ่อใหม่เอาก็ได้แต่ว่าเขาให้นู่นให้นี่หนูตลอดเลยเขาให้คนนู้นคนนี้มาดูแลหนูก็เลยต้องรักเขา
เราเคยได้ยินเสียงไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยด้วยคิดว่าเป็นใครไหมแบบว่าเคยสงสัยไหมว่าแบบเป็นใคร
พี่มืดพี่มืด
เดี๋ยว คนละสีเลยคนละสีเลยนะ
บอกว่ามืดมัวพี่วินนี่บอกว่าพี่มืดนามสกุล มืดมัว
นั่นไม่ใช่ชื่อนั่นอนาคตมัน
แล้วคุณลุงบอกว่าพ่อหนูรวยด้วย
รวยด้วย
นะ
แต่พี่มืดรวยไหมดูเสื้อยังไม่มีใส่เลยมันรวยไหมอ่ะ
นั่นนี่แต่พี่มืดบอกว่าพี่บิลลี่
บิลลี่มันนามสกุลเด็กคิดอะดิ
ใช่พี่บิลลี่ให้หนูดูแล้ว
แล้วหนูเคยแบบขอดูบัตรประชาชนใครแล้วมีใครไม่ให้ดูปะ
หนูไม่เคยดูของใครเลยมีแต่คนให้หนูดูเอง
งั้นหนู
พี่เอามาดูหน่อย
อ่ะ
แล้วเขาบอกว่าพ่อหนูเป็นคนที่เชี่ยที่สุดด้วย
เป็นคนอะไรนะ
ที่เชี่ยที่สุด
ใครสอนหนูพูดคำนี้เนี่ย
พี่บิลลี่
โอ้โหอย่าไปจังอย่าไปฟังไม่ดีไม่ดีคำไม่ดี
ป๊อกเกอร์ไม่ใช่พ่อหนู
เอ้ยเอ็มมืด
ว่า
แต่ว่ามันก็มีคนที่คล้ายๆกับคนที่กลัวเมียอยู่นะอาจจะเป็นพ่อของมิเกลก็ได้ใช่ถ้าใครที่กลัวเบียร์
แปลว่า
คือคนนั้น
แปลว่าคนนั้นต้องมีแฟน
ใช่นะกลัวเมียด้วยจำคำว่ากลัวเมียไว้กลัวมากๆกลัวเลยอ่ะ
มีแม่ด้วยเหรอ
ต้องตามหาใช่หนูต้องมีแม่ชัวร์หนูมีแม่ชัวร์เพราะไอ้คนนั้นมันกลัวเมียชัวร์นี่คือคำใบ้ของเรากลัวเมีย
กลัวเมียใครกลัวเมีย แล้วใครเหี้ยที่สุดนะ
ไม่ใช่เหี้ยที่สุดไม่พูดคำว่าเหี้ย
พี่บอกว่าให้ ไปถามพี่ๆเอาว่าใครที่เหี้ยที่สุดคนนั้นน่ะคุณพ่อหนู
ไอ้เฉินเหรอไม่ใช่
ไม่น่าใช่
ใช่ไม่ใช่แต่เฉินเหี้ยสุด
ลุงเฉินนามสกุลอะไร
ลุงเฉินนามสกุลห้าวหนาน
หรือว่าพี่โทนี่
โทนี่นามสกุลเวน
ป๋า
พี่ดาวเรือง
อ้าวว่าครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ
ดูไม่ได้ครับเราอะดูบัตรประชาชน
หรือว่าพี่เป็นพ่อหนูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ให้ดู
พี่คนเดียวที่ไม่ให้หนูดูคนอื่นให้หนูดูหมดเลย
ไหนดูบัตรประชาชน
หนูไม่ดูแล้วพี่โอมที่มาให้หนูดูด้วย
ไม่
พี่เอามาดู
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
ไหม
สวัสดีครับน้อง
พี่มีน้ำอาหารป่ะพี่ไก่ป่า
มี
พี่ไก่ป่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูชื่อมิเกลน้อง
เป็นลูกบุญเรืองเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอโทษที
พี่บุญเรืองเป็นพ่อหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วใครเป็นพ่อหนูแล้วพี่ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
ไม่ได้
นี่คนอื่นเขาให้ดูหมดเลยนะนามสกุลอะไร
หมานหมันนามสกุลอะ
ขอดูหน่อยหนูไม่เชื่อไหน
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูโอเคครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ป้าป๋าเราอย่ารู้
ย้อน
พี่นี่สวัสดีนะ
สวัสดีครับอะไรเรา
หนูไม่ได้ทำอะไร
ว่างเหรอ
หนูไม่เจอพ่อเลยว่าง
ก็ไปหาทำสักทีชีวิต
ไม่น่าดอกพี่แบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ยยอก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 พี่ไม่อยู่
พี่ไปไหนอ่ะ
พี่ไปธุระ
หรอนะหนูถามใครไม่มีใครบอกว่าใครเป็นพ่อหนู
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อหนู
แต่ว่ามีพี่ดาวเรืองไม่ยอมให้หนูดูบัตรประชาชน
ใครนะ
พี่ดาวเรือง
พี่บุญเรืองอะนะทุกคนแหละไม่ใครให้ใครหนูดูทั้งนั้นนะ
เขาให้ดูดูแล้วหมดแล้วเกือบหมดแล้ว แล้วก็พี่ด้วยยังไม่ให้ดู แต่ว่าเขาบอกว่าพี่นามสกุลแบน
สวัสดีครับ
พี่ดาวเรืองขอดูเดี๋ยวนี้
ไม่ดู
ดูดินะหนูว่าพี่ดาวเรืองชัวร์เลย
ไม่ลองดูเมื่อมึงต้องเป็นพ่อนะไอ้บุญเรืองมันดำนะคุณมัว
จริงบุญเรืองมัว
บุญเรืองมัว
มัวตัวตัวเลง
นี่คือบ้าบ่ายหนูใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ว่าแล้วทำไมไม่ให้หนูดูบัตรประชาชนบ้าบ่า
ไม่ใช่ครับ
บ้าบ่า
ไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่ไง ผมชื่อบุญเรืองดอนเมืองครับ
บุญเรืองดอนเมือง
ใช่
ไม่ใช่บ้านหนูเหรอ
ไม่ใช่ครับ เชื่อไหม
ไม่เชื่อบอกว่าพี่ไม่ยอมให้หนูดู น้ำสบู่
นี่ไงป๊าป๋าหนูมาแล้วนี่
ไหน
นี่ไงเสื้อขาว
เฉินมัวเฉินมัว
เฉินมัว
ป๊าป๋า
ใช่คนนี้ชื่อเฉินมัว
ตามัวหมดแล้ว
บอกมาแล้ว
เฉินมัว
เฉินมัวสวัสดีครับ
ครับผม
เรานี่ป้าป๋าเรา
ไป
ป้าป๋าเรา
ป้าป๋าไหนดูแล้วฉีดหน้าเสียเลยไปเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
คนที่เฮี้ยที่สุดคือพ่อหนูก็คือไอ้เกียร์พ่อหนูนั่นแหละมันเฮี้ยที่สุดแล้วคนบ้าอะไรมีลูก30-40 คน
ผมบอกว่าคุณลุงเฉินเป็นพ่อหนู
หนูเคยโดนถีบขาไหมไปสิไปสิห่างๆไปโดนสอกหน้าได้ไปสิ
พี่เฉิน
ไป
มันโหดจะเด็กจังวะ
เด็กคนนี้เข้ามาไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าคนที่เหี้ยที่สุด
สุดตีนปะ
นั่นแหละลูกไอ้เกียร์
คนที่เหี้ยที่สุดเหรอก็บอกแล้วว่าคำใบ้ของหนูคือกลัวเมียลอกหวนกลัวเมีย
เมียกลัว
เป็นไง
เฮ้ยโลกเดี๋ยวลูกไปละคนชื่อเฮียเฉินได้เลยนะ
จริงจริงป้าเฉินอันนี้
ไป
เฉินมัว
ลูกขึ้นเลย
อย่าลงไป
ไปขึ้นรถไปเลยเจอกัน
อีหนูจะลงไปอยากลงไปเป็นศพ
ไปขึ้น
ใส่หัวไป
ขึ้นไปขึ้นไป
ใส่หัวไป
อย่าไป
กูเกลียดเด็ก
นั่นคือป้าหนูนั่นน่ะป้าหนูนั่นน่ะ นั่นคือป้าหนูนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเฉินไม่เอาเลยเลย
แม่
เป็นไงอ่ะนี่อ่ะเมื่อกี้หนูเห็นยังว่าคนที่เหี้ยที่สุดคือยังไงอ่ะหนูรู้เรื่อง
ไม่อยากมีพ่อแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น
เป็นไงเรียบร้อยเขาไม่เกียวไม่อยากมีพ่อแล้วเนี่ยแหละคนที่เหี้ยที่สุดคืออย่างนี้แหละ
แต่ผมก็ต้องคุยกับหนูสิถึงแม้จะเป็นคนไม่ดีก็เถอะ
ขนาดพ่อ
เนี่ยแหละก็เนี่ยแหละเหี้ยเหี้ยสมชื่ออันนี้คือเหี้ย
ถ้าหนูเป็นลูกเขากูก็ต้องดีกับหนูแต่ว่าไม่ดีกับคนอื่น
ไม่มีมันไม่มีดีไอ้นี่มันไม่มีดีอยู่แล้ว
เกียวขึ้นรถพาไปหาพี่เฉิน
อ่ะยังอีก
ไอ้จะต้องไปมันไปด้วยใช่ไหม
ยังหรือยังยังกูถาม
ไม่มึงกดไปพี่กูพูดให้ห่างแล้วเว้ยเฮีย
รักกันไหมอ่ะรักกันไหมน้องเลิฟ
อะรักครับ
โอเค
เรื่องเฉินเขามีแฟนไหมนะ
มี
คือตำรวจเขาบอกว่าเพลงปลูกกัญชาอยู่
มิเกล
วันนี้นะ
มากับใคร
เรียกแฟนให้
มากับลุงนี่
คุณลุงเหรอ
แฟกพี่เฉินอยู่ในตู้
ลุงเบม
ลุงเปมแล้วใครอีก
ว่าไม่มากับลุงเบม
มิเกลข้าวหนา
อ๋อ
ชื่อบุญบัว
หนูมีเพื่อนเล่นแล้วใช่ไหมอันนี้คุณลุงเขาเป็นเพื่อนเล่นหนูใช่ไหมโอเค
ไม่คนที่เป็นพ่อครับ
ใคร
เนี่ย
พ่อมึงเสียไอ้เปรมไม่ใช่มึงเป็นพ่อเขาแต่เมื่อไหร่มึงจะบ้าเหรอ
เขาชื่อมิเกลนามสกุลห้าวหนาน
เกียร์
มิเกลนามสกุลห้าวหนาน
ใช่
ไม่ใช่แล้วคุณอย่ามาซีซัวนี่คุณปากปามอย่างนี้นี่ผมฟ้องร้องนี่คุณหมดตัวได้ง่ายนะ
ไม่
ลุงเฉินก็โชว์บัตรให้หนูดูหน่อยสินะ
โชว์บัตรอะไรหนูเป็นตำรวจไงโชว์ไม่ได้ตอนนี้โชว์ไม่ได้
อะไรนะมิเกลพ่อหนูเขามั่วไปเรื่อยไงแล้วเขาก็ไม่ค่อยยอมรับใครหรอกเวลามีลูกโผล่ขึ้นมา
โอ้ยเฮียปากดีได้สัตว์เปรมไม่ใช่ลูกกู
เออพี่กับลูกพี่ก็ยอมรับไปเถอะนะ
โอ้โหกูจะเอาเวลาไหนไปผสมพันธุ์กูไม่ใช่วัยรุ่นกัดมันเว้ย
วัยรุ่นกัดมันทำเสียงไงพี่ขอฟังเสียงหน่อยวัยรุ่นกัดมัน
<laughs>
มิเกลบอกแล้วเนี่ยพ่อชื่อมิเกลห้าวหนาน
ใช่
หนูชื่อมิเกลมัว
ห้าวหนาน
นามสกุลมวยเวน
คุณลุงนามสกุลมัวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับลุงนามสกุลห้าวหนานจ้า
เอามาดู
เอามาดูเลยมาขอดูนี้ที่สาธารณะหนูจะบ้าไงลุงควักขึ้นมาทีไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะบอกก่อนนะ หน้าเอเชียแต่ของลุงไม่ใช่เอเชียนะบอกก่อนนะ
ยุโรปเหรอโซยุโรปเหรอ
เออโซยุโรปนะหนู
วิ่ง
อีหนูรถลุง เอาอีหนูรถลุงเออ
แล้วคุณลุงเหรอ
รถลุงครับผมไปลุงกลับไงอ่ะ
คุณลุงก็กลับคันอื่นสิ
หนูก็กลับคันนู้นสิเดินรถลุงไม่ได้รถลุงนะหนูอย่าเป็นเด็กดื้อนะ
แล้วพี่โทนี่หรือเปล่า
แต่แหละลุงยืมมาไปลุงกลับ
ไม่ใช่รถลุงแปลว่าหนูนั้นได้
เอออย่าไปอีหนูไอเด็กเวน โอ้ ยาวไปยังอีกลองดูถ้าหนูขับออกไปนะ ยังไม่ดับเครื่องอีกลงมาได้ละเออดีมากเด็กโง่
ไม่ได้โง่
ไอ้ล้อลุงล้อเล่นลุงล้อเล่นเด็กดีเด็กดีลงรถมานะเออเก่งจังเด็กโง่
ไม่ได้โง่
ไอ้ลุงล้อเล่นลุงล้อเล่นใจเย็นใจเย็น
โง่อีกแล้ว
โอเคโอเคลุงไม่ได้ว่าแล้วลุงไม่ว่าแล้วลุงไม่ว่าแล้วเก่งมากเด็กน้อย
คุณลุงแล้วใครที่เชียร์ที่สุดนะครับ
ผมไปตามหาคนชื่อเกียร์สิ
พี่เกียร์นะ
ใช่เอางี้หนูคิดว่าพี่เกียร์เป็นคนดีหรือคนเลวอะ
เป็นคนดี
ทำไมหนูถึงคิดว่าพี่เกียร์เป็นคนดี
เพราะเขาไม่เคยทำร้ายหนูนะ
พี่เกียร์ไม่ได้ทำร้ายหนูแต่พี่เกียร์ทำร้ายแม่ของหนู
แม่ของหนู
ใช่พี่เกียร์จับแม่หนูมาปู้ยี่ปู้ยำมันทำหน้าลิงพร้อมกับอนาจารแม่ของหนูมันคือวัยรุ่นกลับมันของแท้มันสะกิดที่ข้อมือของแม่หนูแล้วมันทำเสียงงื้อเงี้ยมันโหดมาก
โหดมากด้วย
ใช่ลุงบอกเลยว่ามันคือคนที่เลวที่สุดถึงมันอยู่ต่อหน้าหนูมันจะทำดีก็เถอะเพราะว่ามันจะชดใช้บาปไงหนูเกิดมาจากความใคร่ของมันเข้าใจไหม
นะ
มันคือคนชั่วหนูจำไว้
น่ากลัวจริงเลย
เห็นไหมล่ะบอกแล้วเชื่อลุงหรือยังล่ะมันคือคนเลว
หนูไม่อยากมีพ่อเลยว่ะ
มันมั่วกับแม่ของหนูเสร็จมันไปมั่วกับแม่คนอื่นอีกเลวไหมล่ะคิดดู เห็นไหมล่ะเอางี้คิดดูแล้วกัน คิดดูแล้วกันหนูจำไว้นะใครที่หน้าเป็นลิงคนนั้นแหละบ้ากามแค่แหละ
ลุงหลงก็หน้าเหมือนดี
นั่นแหละบ้ากามหมด
มันไม่น่าเกิดมาเลย
เห็นไหมล่ะไม่หนูเกิดมาก็ดีแล้วไม่เป็นไรหรอกหนูเกิดมาเพื่อให้คนอย่างมันน่ะสำนึกและชดใช้บาปว่ามันไม่ควรทำแบบนี้กับใครอีกเข้าใจไหมหนูเป็นเหมือนพระเครื่องคอยเตือนใจมันเข้าใจไหม ทุกครั้งที่มันจะกลัดมันหรือติดสัตว์กับใครอ่ะมันหันมาเห็นหนูอ่ะมันก็จะรู้ว่าอ๋อมันไม่ควรทำนะเข้าใจไหมเนี่ยฉะนั้นน่ะหนูเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจทุกครั้งอ่ะทุกถ้าหนูเห็นมันบ้ากามอ่ะหนูก็พูดเลยว่าอย่าทำตัวเป็นวัยรุ่นกลัดมันได้ไหมป้าป๋าผู้หญิง
อย่าทำตัวเป็นวัยรุ่นกัดมันได้ไหมป้าป๋า
เออเก่งมากเด็กดีหนูดีใจมากเลยนะที่หนูคิดได้แบบนี้
หนูลงพี่เฮียคือพ่อหนูเหรอคะ
ใช่มีเหตุผลอะไร
พี่ก็ดูแลคุณลุงดูเขา เขาดูแลหนู
พี่แอร์พี่โทนี่ดูแลเพราะว่าพี่โทนี่อ่ะเป็นน้องของพี่เกียงไงเข้าใจไหมแต่พี่เกียงก็ฝากไว้ว่าฝากดูแลหนูด้วยนะ เข้าใจไหมคือหนูก็เป็นเหมือนหลานคนในแก๊งแหละ